สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะมาเปิดกรุกระดาษโน้ต Sanrio กว่า สี่สิบ ชิ้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาดูว่าเบสเนี่ยสะสมอะไรไว้บ้างค่ะ เรามาเริ่มดูจากทางนี้กันก่อนเลยนะคะ ทางด้านนี้ตัวนี้ อันแรกเลยเนี่ยจะเป็นกระดาษโน้ตที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ My Best เอ้ามีชื่อเบสด้วยหรือเปล่า <laughs> My Best Love Sanrio Character แบบนี้นะคะ น่ารักจังเลย ตัวกล่องก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะ ข้างในนะคะ เขาจะมีตัวกระดาษโน้ตมาให้สามลายด้วยกัน ลายแรกจะเป็น Mymelody นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีๆแบบนี้ จะเหมือนกันทุกลายเลยนะ มีตัวทักซิโดแซมนะคะ ตัวนี้ก็ข้างในก็จะเป็นตัวนี้นะ น่ารัก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็น Little Twin Star นะคะ ข้างในก็จะมีลาย Little Twin Star เหมือนกันเห็นไหม แบบนี้นะคะ สำหรับเซตนี้เนี่ยเบสซื้อมา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ทางนี้นะคะเป็นกระดาษกุเดทามะอันเล็กๆ ซึ่งมันข้างในมันก็จะเป็นสีๆนะคะ มีสองลายด้วยกันที่เบสมีนะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเล่มพับๆ พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีกระดาษให้เห็นหลายลายเลยนะ อย่างอันนี้จะมีสีฟ้า สีขาว สีชมพูนะคะ เป็นอันนี้เป็นลายรวมๆ สีขาวแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าแบบอย่างนี้เป็นทางๆลงมาเป็นคอลเลกชันใหม่ทาง Sanrio เลยนะคะ น่ารักมากๆ ตัวนี้จำราคาไม่ได้ไม่แน่ใจว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับกระดาษที่พับได้นะ จะมีสองไซส์ด้วยกัน จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กจะลายบอนบอน ไซส์ใหญ่ก็จะมีลายบอนบอน ลาย Hellokitty แล้วก็ลาย Mymelody นะคะ เจ้าพวกนี้เนี่ยเอาไปห่อปกสมุดเนี่ยสวยมากๆเลยนะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษ Hellokitty อันเล็กๆ อันนี้เนี่ยน้องให้มาในวันเกิดนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะคะ ข้างในเป็น Mymelody มีสองลายนะคะ อันนี้เป็นกระดาษนอนหลับลายแบแบนมารุ แล้วก็ลาย Pompompurin นะคะ สองตัวนี้เนี่ยเอาไปทำสรุปสอนแล้วน่ารักมากๆเลยนะ ถัดมาทางนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นคอลเลกชันของกระดาษโน้ตบาสเกตนะ ก็เบสได้ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตัวบาสเกตเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีกระดาษลายต่างๆ มาให้หลายๆลายเลยนะ ที่เบสมีก็จะมีครบคอลเลกชันเลยนะคะ มี Hellokitty มี Mymelody มี Littletwinstars แล้วก็มี Gudetama ค่ะ ถัดมาทางนี้นะคะ เจ้านี่เนี่ยจะเป็นกระดาษโน้ตรูปบ้าน Sanrio นะคะ เป็นตัวที่เบสชอบมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีสีสีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ได้ดูกันสักสองลายแล้วกันนะ เปิดลาย Hellokitty ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยข้างในจะเป็นสีสีแบบนี้หนึ่งหน้า แล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะเป็นธรรมดานะคะ เป็นลายเส้นธรรมดา ซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะมีสามแบบด้วยกันนะ ก็แล้วแต่ลายนะคะ อีกลายหนึ่งจะเป็น Little เดี๋ยวเปิด Little ให้ดูอีกอันละกันนะคะ นี่น่ารักนะคะ เห็นไหมจะมีลายต่างๆ เป็นแบบ มีหลายลายมากเลยนะ สามลายนะคะ เป็น Little แล้วก็ชินามอนก็มีนะคะ แล้วก็ไมเมก็มี พวกนี้ก็รีวิวไปหมดแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวนี้ถ้าซื้อที่ช็อป Sanrio เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบสซื้อเอง สอง อันนะคะ ก็จะเป็นคิตตี้กับชินามอน ส่วนไมเมกับลิตเติ้ลเนี่ยมีน้องให้มาในวันเกิดนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็นกระดาษโน้ตคอลเลกชันของ Candy ค่ะ ก็จะมีสีลายแบบนี้เลย จะมี Hello Kitty ข้างในก็จะมีสีสีด้วยนะคะ มี My Mate เป็นกระดาษฉีก มี Little กับชินามอนค่ะ ดูชินามอนก่อนละกัน ชินามอนนะคะ จะมีสองลาย อันนี้เปิดมากไม่ได้นะ สำหรับรูปดาวเนี่ย มันจะขาดได้นะคะ และตัวสุดท้ายจะเป็น Little สำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยของ Candy นะคะ เบสซื้อมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะ จากช็อป Sanrio เลย ถัดมานะคะ สีเล่มนี้ตัวนี้เนี่ย เขาจะแถมมากับที่วางของตัวนี้เลย ที่วางของตัวนี้นะคะ เขาจะแถมสมุดโน้ตเป็นกระดาษฉีกมาให้หนึ่งเล่มแล้วแต่ลายนะ จะมีลาย Little ไมเม คิตตี้ แล้วก็ชินามอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย Hello Kitty ข้างในก็จะเป็นสีๆแบบนี้ ฉีกได้นะคะ ต่อไป Mymelody ค่ะ จะเป็นสีๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะ Little Twin Star ข้างในตัวนี้ลายแอบบางไปนิดนึงนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นชินามอนนะคะ ชินามอน เปิดมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ น่ารัก เห็นไหม ต่อไปมาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษโน้ตคอลเลกชันใหม่นะคะ เป็นลายเหมือนการ์ตูนแบบนี้จำราคาไม่ได้ว่ารู้สึกจะร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทนี่แหละนะคะ เขียนว่าโท กิโทคิโดคิ for Hello Kitty นะ ข้างในก็จะมีลายแบบต่างๆนะคะ ลายมีสองลายด้วยกันฉีกได้ทั้งคู่เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมุมของกระดาษฉีกกันบ้าง เอาตัวนี้ก่อนละกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษฉีกลาย Little Twin นะคะ เบสซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้อยากจะบอกว่ามันดีมากตรง ตรงที่มันสามารถฉีกออกมาเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆได้นะคะ ถึงแม้ว่าดีไซน์เนี่ยจะดูเหมือนกระดาษอันยาวก็ตามนะ ก็จะมีทั้งหมดสองลายด้วยกันนะคะ ซึ่งภายในสองลายนี้ ลายแรกเป็นเหมือน character ลายที่สองจะเป็นแบบนี้ ซึ่งภายในสองลายนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งแยกได้นะ ตัวนี้ก็จะมีรอยปะนะคะ ฉีกเป็นสามแผ่น ตัวนี้ก็จะมีรอยปะฉีกเป็นสามแผ่นได้เช่นกันนะคะ จะเอาไปจดโน้ต short note เล็กๆ หรือว่านำไปติดสรุปสอบนะคะ ก็ได้เหมือนกัน และที่เบสชอบมากๆ คือการนำเจ้าตัวกระดาษตัวนี้เนี่ยไปทำเป็นที่คั่นหนังสือโดยการนำสกอตเทปใสเนี่ยมาเคลือบเคลือบเคลือบได้ค่ะ มุมกระดาษฉีกเบสว่าเรามาดูทางนี้กันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษฉีกราคาไม่แพงนะ อันนี้เนี่ยมันตกราคาเซลล์เหลือเล่มละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เบสมีทั้งหมด ห้า เล่มด้วยกันก็ครบคอลเลกชันเลยนะคะ มาดูอันแรกกันก่อนเลยเป็นตัวชินามอน เจ้าตัวชินามอนเนี่ยข้างในก็จะมีเป็นสีๆแบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ ต่อไปเป็นแบดแบดมารุนะคะ แบดแบดมารุเนี่ยลายเขาจะเข้มกว่านะ ออกแนวเข้มๆไปเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัว Mymelody นะคะ Mymelody เนี่ยหวานมากอยากจะบอก My May กับ Little นะหวานมากๆเลยนะ นี่ น่ารักนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น Little ละกันนะ เบสชอบลายเขามากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สวยงาม แล้วก็ลายสุดท้ายของเจ้าตัวกระดาษเซลล์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคิตตี้นะคะ คิตตี้ก็น่ารักนะหวานสุดๆไปเลยดูสิ สวยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เป็นกระดาษฉีกเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยจะไม่ได้ราคาเซลล์ เก้าสิบเก้า บาทเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ มาดู สอง ตัวแรกก่อนเลยนะคะ Humming Mint สอง ตัวแรกนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบแปด เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทอะ เกือบ สองร้อย บาทได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นมีสี่ลายนะ อย่าง Humming Mint เนี่ย เจ้ากวางจะมีสี่ลายนะคะ ตัวแรกเป็นปกสีชมพู ตัวต่อไปเป็นปกเขียวนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปกเขียวเนี่ยลายเขาก็จะเป็นแบบนี้ จะแตกต่างกันออกไปนะคะ น่ารักมากเลยนะ ต่อไปมาดูเจ้าปอมปอมกันบ้างค่ะ ปอมปอมตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะ เจ้านี่เนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ลายด้วยกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะผลัดกันไป อย่าสลับลายกันไปนะ ไม่ได้ว่าเรียงลายเหมือนกับเล่มเมื่อตะกี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ ก็น่ารักดีนะคะ ซึ่งเบสก็ใช้ไปเยอะพอสมควรและเห็นรอยกาวไหม อืม ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ลีลูลีลูแฟรีลูค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษแบบออกแนวเล่นได้นะ เขาก็จะมีแบบลูกเล่นต่างๆ พับเป็นนู่นพับเป็นนี่ได้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ต่อไปเป็นบอนบอนนะคะ บอนบอน เจ้าพวกนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่เล่มนะ สำหรับบอนบอนก็จะเล่นได้เหมือนกับแฟรีลูนะคะ จะมีเอฟเฟกต์อย่างตัวนี้พับเป็นกระดาษได้ พับเป็นรูปหัวใจได้นะคะ ลอกลายได้ ตัดแบ่งครึ่งได้อะไรแบบนี้นะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะทางด้านนี้นะคะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดานะ กระดาษธรรมดาที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะคะ ตัวแรกเป็นชินนามอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดลายคร่าวๆให้ดูกันเลย ชินนามอนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมี แปด ลายด้วยกันนะคะ ก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ตัวชินนามอนน่ารักนะคะ ต่อไปเป็นลิตเติ้ลนะคะ ลิตเติ้ลเนี่ยเบสจะมี สอง แบบด้วยกันนะ แบบแรกหน้าปกจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดไปข้างในก็จะเป็นลายสีสีลิตเติ้ลแบบนี้นะคะ สวยหวานมากเลยเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็น Little อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปกเขาจะเป็นขี่ยีราฟกับขี่ม้านะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีๆเหมือนกันนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย สังเกตว่าปริมาณเหลือเยอะอยู่เลย เพราะว่าเบสไม่ค่อยกล้าใช้นะคะ ต่อไปนะคะ สามเล่มสุดท้ายมาดู My Main ก่อนละกัน เจ้า My Main ก็หวานมากเลยนะ เปิดมาดูลายกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมลายหวานมากนะคะ สวยงาม ต่อไปจะเป็น Hellokitty นะคะ มีสองลายด้วยกัน อันแรกเล่มแรกเป็นสีชมพูแบบนี้ก่อนเลยละกันนะ สีชมพูข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเบสจะชอบตัวลายของเจ้าตัวนี้มากกว่าเล่มสีแดงขาวนะคะ ชอบลายตัวนี้มากกว่าเพราะหวานมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ สีแดงขาวก็จะเป็น Hellokitty เหมือนกันนะ นี่ลายข้างในนะคะ เป็นไงบ้าง น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกรุกระดาษโน้ต Sanrio กว่า สี่สิบ อันนะคะ หากว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช anel ของเบสด้วยนะ เพราะว่าช่องของเบสเนี่ยมีแต่ของ Sanrio น่ารักน่ารักมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ